One, two, three, come on!
Come on, come on.
ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง MINIZA พาซิ่งนะครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ ตอนนี้พี่ก็ไม่ได้ทำ ก็คือทำนะครับ แต่ยังพักไว้ก่อนนะครับ ก็เลยมาเล่น วันนี้จะมาแนะนำเกม GTA V นะครับ คือเกม No Limit ยังไม่ได้ทำนะครับ ตอนนี้มาดูเกม GTA V ก่อนนะครับ สิ่งที่จะแนะนำนะครับ เบื้องต้นนะครับ ในเกมนี้นะครับ สิ่งที่น้องๆต้องมีนะครับ ฟังดีๆนะครับ มีทั้งหมดนะครับ ประมาณนี้นะครับ หนึ่ง มีคอมสเปคดีๆนะครับ เครื่องหนึ่งนะครับ ที่จะเล่น GTA V ได้นะครับ ที่รองรับการเล่น GTA V ได้นะครับ สอง นะครับ Steam นะครับ คือเว็บซื้อเกมนะครับ สาม เกม GTA V แท้นะครับ สี่ FiveM นะครับ FiveM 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 นะครับ แล้วก็ ห้า Discord นะครับ น้องๆต้องมี ห้า อย่างนี้นะครับ เพื่อที่น้องๆจะได้เล่นเกม GTA V แนว Roleplay นะครับ แนว Roleplay คืออะไรนะครับ เดี๋ยวพี่จะมาแนะนำต่อไปนะครับ แนะนำตัวกันก่อนนะครับ ใน Roleplay นะครับ ในเกมนะครับ ที่จะชื่อเฮียโจ๊กนะครับ หวานเจี๊ยบนะครับ หรือชื่อภาษาอังกฤษชื่อโจ๊ก นามสกุลบาก้านะครับ อายุ สามสิบห้า ปีนะครับ สูง ห้า นะครับ ประมาณนี้นะครับ เบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวเราแนะนำตัวในเกมเสร็จแล้วนะครับ พี่จะมาอธิบายนะครับ ในเกมในแนว Roleplay เนี่ยนะครับ ที่เป็น GTA นะครับ น้องๆต้องหาประเทศนะครับ คือการดูตามเว็บ Facebook นะครับ หรือลิงก์อะไรที่เขาทิ้งหรือว่าที่เขาโปรโมทไว้นะครับ ดูในกลุ่ม Facebook ก็ได้ครับว่าพิมพ์ไปเลยนะครับว่าเล่น GTA V FiveM มันก็จะเด้งขึ้นมาแล้วนะครับ น้องๆก็เข้าไปเลือกประเทศได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ พอน้องๆเลือกประเทศที่น้องๆอยากเล่นได้แล้วนะครับ หนึ่งเลยนะครับที่น้องๆต้องทำนะครับ คือการสอบเข้าประเทศเขานะครับ หรือถ้าในถ้าในถ้าใน GTA V เขาจะเรียกกันว่าการสอบ whitelist นะครับ ก็คือการสอบประเทศเขานั่นแหละ น้องๆต้องมีอะไรบ้างนะครับ การสอบ whitelist พี่จะบอกให้นะครับ น้องๆต้องไปอ่านกฎประเทศเขาก่อนนะครับ น้องๆต้องไปเข้าใจทำความเข้าใจ ไอ ซี และ โอ ซี ก่อนนะครับ ไอ ซี คืออะไร โอ ซี คืออะไร พี่จะอธิบายคร่าวๆนะครับ ไอ ซี คือ in character นะครับ in character คือหมายถึงบทบาทของเราในเกมนะครับ ส่วน โอ ซี นะครับ โอ ซี จะคือ out character ก็คือนอกเกมนะครับ ก็คือชีวิตจริงของเรานะครับ พอเราเข้าใจตรงนี้แล้วนะครับ เบื้องต้นนะครับ กฎของหน่วยงานรัฐ กฎของอะไรทุกอย่างนะครับ น้องๆต้องไปอ่านนะครับ เพราะว่าเขาจะมีการกรอกใบสมัคร และก็มีการสอบสัมภาษณ์ด้วยนะครับ ถ้าเราสัมภาษณ์ผ่านเราก็จะได้เล่นประเทศนั้นๆนะครับ ส่วนประเทศไหนที่ไม่มีการสอบสัมภาษณ์ มันก็จะเล่นแบบไม่ค่อย ชีวิตจริงมากมันก็จะเล่นแบบ สนุกสนานไปวันๆนะครับ แต่อันเนี้ยมันเล่นแบบแนวจริงจัง แนวเกี่ยวกับการใช้ชีวิตจริงๆเลยนะครับ คือหมายถึงว่าชีวิตเราเล่นอยู่ในนี้จริงๆเลยนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังนะครับ เดี๋ยวพี่จะมา เล่าให้ฟังนะครับ ว่าการสอบ whitelist เราทำยังไงบ้างนะครับ หลังจากที่น้องๆมีห้าอย่างที่เล่าไปตอนแรกแล้วนะครับ ก็ได้เข้าประเทศได้เลือกประเทศแล้วนะครับ อย่างสอบ whitelist เสร็จนะครับ กรอก whitelist เนี่ยวิธีการกรอก whitelist เขาจะมีนะครับ ประเทศเนี่ยเขาจะมีว่า ไอ ซี คุณชื่ออะไร เราก็กรอกไปเลยนะครับ ไอ ซี เราชื่อ เราอยากเล่นในเกมชื่ออะไร สมมุติว่าตัวพี่เองพี่จะกรอกว่าโจ๊ก อ่าโจ๊กบาก้านะครับ ชื่อเล่นชื่อเฮียโจ๊กนะครับ อายุเท่าไหร่เขาก็จะถามนะครับ เราก็ใส่ไปสามสิบห้าก็ได้นะครับ อีกอันนึงก็คือความฝันสูงสุดนะครับ เราอยากเป็นอะไรนะครับ เราก็บอกไปอยากเป็นเฮียนะครับ อยากมีลูกน้องเยอะ อยากมีกิจการเป็นของตัวเอง อยากทำอะไรก็บอกไปในนั้นนะครับ ส่วน นะสุดท้ายนะครับ ก็จะถามอุปนิสัยนะครับ ของตัวละครเรานะครับ ก็คือเราเป็นคนยังไง เรารักเพื่อนพ้อง รักลูกน้อง ดูแลลูกน้องดี มีแก๊งที่ดีอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็พูดไปเลยนะครับ ก็บอกเขาไปเลยนะครับ แล้วเราก็กรอกเสร็จ กรอก ไอ ซี เสร็จแล้วก็มากรอก โอ ซี ต่อนะครับ โอ ซี ก็คือชื่อจริงเรา เราชื่ออะไร อย่างตัวเฮียเฮียชื่อ สมมุติว่าเฮียชื่อมินิ แล้วก็กรอกไปเลยนะครับ MINIZA อายุเท่าไหร่ อายุสามสิบ อายุสามสิบห้า เราก็กรอกไป อ่า แล้วก็เขาจะขอลิงก์ Facebook แล้วก็ลิงก์ Steam นะครับ เขาจะขอประมาณนี้นะครับ ลิงก์ Facebook ลิงก์ Steam แล้วก็ ถ้าประเทศเคร่งครัดเขาจะมีลิงก์อย่างอื่นด้วยนะครับ ส่วนหลักๆก็คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วน้องๆก็ส่งไปนะครับ แล้วก็เข้าไปรอใน Discord นะครับ ไอ้ที่เราให้กรอกเนี่ยคือมันกรอกใน Discord นะครับ เสร็จแล้วน้องๆก็เข้าไปนั่งรอในห้องรอสอบ whitelist นะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะมีคนมาสอบเรานะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ พอมีแอดมินเข้ามานะครับ เขาจะถามว่า เอ่อ คุณรู้จัก ไอ ซี โอ ซี ไหม เราก็ตอบไปนะครับ ไอ ซี คืออะไร เราอ่านมาแล้วเราก็ ไอ ซี คือ in character นะครับ โอ ซี คืออะไร โอ ซี คือ out character ครับ อะไรประมาณนี้ หน่วยงานรัฐคุณมีสิทธิ์ขับรถหน่วยงานรัฐได้ไหม ยกตัวอย่างเช่น คุณมีสิทธิ์ คุณเป็นประชาชนเนี่ย คุณไม่สามารถ คุณสามารถขับรถ ของโรงพยาบาลได้ไหมคือโรงพยาบาลคือหน่วยงานรัฐนะครับ น้องๆต้องตอบว่าไม่ได้นะครับ เพราะน้องๆเป็นประชาชนนะครับ น้องๆไม่ใช่พยาบาลนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ต่อไปเขาก็จะพอเราผ่าน whitelist แล้วเราก็จะได้เข้าประเทศนะครับ เราก็ไปดู ไอ พี ประเทศเรามาว่าเราไปเล่นประเทศไหน แล้วก็เข้าใน FiveM มานะครับ เปิด FiveM ขึ้นมาแล้วก็เข้าไปเลยนะครับ พอเข้ามามันก็จะมาเป็นหน้านี้นะครับ แต่มันเป็นหน้าแต่งตัวก่อนนะครับ มันจะเป็นหน้าแต่งตัว เราก็มาเลือกหน้าตาเราเสื้อผ้าเรา กางเกงรองเท้าอะไรพวกนี้ครับ เราก็เลือกให้หมดเลยนะครับ พอเลือกเสร็จปุ๊บ เราก็จะ เข้ามา มันก็จะมาอยู่ เราก็จะมาเดินอยู่ในเมืองเขาแล้ว เราก็จะมาเดินอยู่ในประเทศเขาก็จะประมาณนี้นะครับ แต่สูทแบบที่พี่ใส่นะครับ มันเป็นสูทที่เราต้องเอามาลงนะครับ คือต้องมาบอกนายกนะครับ ว่านายกผมจะเอาสูทเข้าประเทศนะครับ อะไรอย่างนี้ถ้าผมมีแก๊งผมจะเอาสูทเข้าประเทศนะครับ อะไรอย่างนี้นะครับ อ่า แล้วก็อย่างเช่นนะครับ เราเข้ามาประเทศมาแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยว อันนี้อันนี้พี่จะแนะนำเบื้องต้นก่อนนะครับ ให้น้องๆหาประเทศเล่นก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ พี่จะมาชวนน้องๆเล่นประเทศโมจิซิตี้กับพี่นะครับ อ่าฮะ อันนี้เข้าใจกันก่อนนะครับ พอเราเข้ามาเสร็จปุ๊บเราก็ทำมันก็จะมีกะมีงานให้เราทำนะครับ เป็นงานเขาเรียกจะเขาในประเทศเนี่ย เขาจะเรียกงานขาวกับงานดำ เราเป็นประชาชนเรายังไม่มีแก๊ง เราสามารถทำได้ทั้งงานขาวงานดำ ถึงถ้าเรามีแก๊งเราก็ทำได้ทั้งงานขาวงานดำ แต่อยู่ที่ประเทศนั้นนะครับ ว่าเขาจะมีงานขาวหรืองานดำให้เราทำก่อน แต่ส่วนใหญ่แล้วจะมีงานขาวมาก่อนนะครับ และงานดำจะตามมาที่หลัง อย่างเช่นประเทศที่เฮียอยู่ตอนเนี้ย ที่พี่อยู่ตอนเนี้ย ก็ยังไม่มีงานดำนะครับ เพราะว่าประเทศเพิ่งเปิดนะครับ ประเทศไหนที่เพิ่งเปิดอ่ะ แล้วประชากรเยอะๆครับ ประเทศนั้นน่าเล่นนะครับ อ่ากลับมาที่ที่ตัวเกมนะครับ น้องๆก็ ทำความเข้าใจกับตัวละครก่อนนะครับ ว่า เราจะต้องเข้าใจก่อนว่า ไอ ซี โอ ซี คืออะไร เสร็จแล้วเราเข้าประเทศมา เราไม่สามารถพูด โอ ซี ได้แล้วนะครับ เราไม่สามารถว่า เอ้ย เดี๋ยว เนี่ยจะออกไปข้างนอกนะ มันออกไปไม่ได้นะครับ น้องๆอยู่ในเกมนะครับ น้องๆต้องบอกเขาว่า เดี๋ยวจะตมแล้วนะครับ เดี๋ยวจะบินออกนอกประเทศแล้วนะครับ อะไรอย่างนี้นะครับ เวลาการจะพูดนะครับ มันจะมีศัพท์ของเขาอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเนี้ยน้องๆไปศึกษากันเอานะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะมาบอกคร่าวๆในครั้งต่อไปนะครับ ครั้งนี้ก็จะแนะนำให้เข้ามาเล่นเกมกันก่อนนะครับ หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เกี่ยวกับแนว roleplay นะครับ ที่แนะนำนะครับ ก็ ก็เข้ามาแล้วก็เดี๋ยวเรามาศึกษากันเรื่องงานขาวงานดำนะครับ เดี๋ยวพี่จะพาไปฟาร์มนะครับ ไปฟาร์มงานขาวว่าเราทำยังไงเล่นยังไงนะครับ โอเคแล้วครั้งหน้าพี่จะมาแนะนำประเทศโมจิว่าเราเข้าประเทศเราจะได้อะไรบ้างสวัสดิการจากประเทศนะครับ ในการที่เราเป็นผู้เล่นใหม่นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจพี่ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ